สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เจอกับคุณครูพลอยครินทร์วงศ์คงสรรนะคะครูนัทนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เราเริ่มเรียนในภาคเรียนที่สองนะคะ เรื่องที่เราจะเริ่มเรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่องการวัดความยาวนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักตัวชี้วัดของเรื่องนี้กันก่อนนะคะ วัดและเปรียบเทียบความยาวเป็นเซนติเมตรเป็นเมตร ทีนี้นะคะ เราต้องมารู้จักเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไม้บรรทัด ตลับเมตรสายวัดตัวสายวัดชนิดตลับเมตรนะคะไม้บรรทัดนี่นักเรียนรู้จักอยู่แล้วนะคะตลับเมตรก็บางคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะคุณพ่อเป็นช่างนะคะแล้วก็สายวัดตัวแล้วก็สายวัด ชนิดตลับเมตรนะคะ อ่าทีนี้นะคะ มาดูนะคะการวัดความยาวความสูงและและระยะทางโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะทีนี้เราใช้ อุปกรณ์ที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะอันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นนะคะมีดินสอนะคะเรามาวัดดินสอนะคะความยาวของดินสอนะคะเราก็ใช้เป็นคลิปหนีบกระดาษนะคะกับเข็มกลัดนะคะมาวัดความยาวนะคะ อย่างเช่นนะคะดินสอยาวเท่าไหร่เราก็นับคลิปหนีบกระดาษมีทั้งหมดสี่อันนะคะก็คือดินสอยาวเท่ากับสี่นะคะเปรียบเทียบกับคลิปหนีบกระดาษนะคะต่อไปนะคะแก้วน้ำนะคะสูงเท่าไหร่เราเข็มกลัดมาวัดนะคะก็จะได้สามจากเข็มกลัดนะคะมีทั้งหมดสามอันนะคะ อ่าทีนี้นะคะต่อไปนะคะ ใช้การก้าวเดินเป็นหน่วยในการวัดนะคะ มาดูนะคะ มีต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ และมีคนคนหนึ่งนะคะเขาใช้การก้าวเดินเป็นหน่วยการวัดโดยการเดินจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะต้นไม้สองต้นนี้ว่าห่างกันเท่าไหร่นะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะห่างกันได้ทั้งหมด สิบเก้านะคะใช้วิธีการก้าวเดินนะคะต่อไปนะคะแปลงผักนะคะแปลงผักไปถึงอาคารเรียนนะคะอยู่ห่างจากอาคารเรียนเท่าไหร่นะคะเมื่อก้าวเดินนะคะก็จะได้ทั้งหมดเท่ากับสิบสองก้าวนะคะอ่าเราจะรู้ระยะทางระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่งก็จากการวัดนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะอ่าคุณครูได้อธิบายเกี่ยวกับการวัดที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานไปแล้วนะคะเราใช้สิ่งของในการวัดแทนนะคะทีนี้ นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านี้นะคะ จะมีทั้งหมด ห้าข้อ นะคะนักเรียนทำข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะมาดูตัวอย่างนะคะอย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะนักเรียนดูภาพดินสอ แล้วก็นับคลิปหนีบกระดาษว่ายาวเท่าไหร่นะคะอย่างเช่นข้อหนึ่งก็ตอบดินสอยาวสี่จากคลิปหนีบกระดาษสี่อันนะคะ นักเรียนก็ทำแบบนี้นะคะส่วนที่เหลือนะคะนักเรียน ก็ทำด้วยตัวเองนะคะสำหรับวันนี้